หนูให้งวดนี้แม่นๆแม่ลูกให้คนฉลองตรุษจีนแล้ววาเลนไทน์นะลูกนะ
ครับ ใช่แล้วครับผมเอาล่ะครับก่อนอื่นนะครับที่จะไป พบกับการวิเคราะห์
ใช
นะครับ
่
เกี่ยวกับเลขนำโชคในงวดนี้นะครับจากคุณทอฝันนะครับก่อนอื่นนะครับคนนะครับถามผมมาเยอะมากว่าเอ๊ะ
ใช่
ผมทำไมถูกลอตเตอรี่บ่อยจังนะครับล่าสุดก็เพิ่งไปขึ้น97 มา
97 กี่ใบคะ
20 ใบนะครับผมอยากจะบอกว่าผมมีสิ่งนี้นะครับผมที่ผมห้อยคออยู่นี้นะครับอันดับแรกเลยครับผม ที่ผมบูชาก็คือ
นี่เลยซูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ
นี่ครับผม พระพิฆเนศปางทักทุเศษหรือปางเศรษฐีนั่นเองพระพิฆเนศปางเศรษฐีนะครับเช่าบูชา 1,000 บาทนะครับเช่าบูชา 1,000 บาทนะครับต่อมานะครับที่ผมมีก็คือนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับพระปู่เวสสุวรรณนะครับ
เจ้าแห่งทรัพย์เจ้าแห่งสมบัตินะ
ครับพิมพ์นี้เช่าบูชา290 บาทพิมพ์นี้เช่าบูชา290 บาทนะครับแล้วก็นะครับพิมพ์นี้นะครับสามกษัตริย์นะครับปู่เวสสุวรรณสามกษัตริย์พิมพ์นี้เช่าบูชา350 บาท350 บาทนะครับและแน่นอนครับ ไม่มีไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยสำหรับผมนะครับสำหรับของผมนะครับก็คือ ว่านพญาเล็บคุดหรือว่านจับเงินจับทองนะครับ องค์นี้พิมพ์นี้นะครับเช่าบูชา600 บาทเช่าบูชา600 บาทและ สุดท้ายนี้ครับก็คือ
วันนี้เด็ดเด็ดมากสวยงามมาก
สลิกาลิ้นทองนะครับสลิกาลิ้นทองนะครับเช่าบูชา 1,500 บาทสลิกาลิ้นทองเช่าบูชา 1,500 บาทนะครับเจรจาเป็นทรัพย์เจรจาเป็นโชคลาภนะครับ
ใช่แล้ว จิกเงินจิกทองจิกโชคจิกลาภนะคะ
ใช่แล้วครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่า
พอฝันพอจะรู้แล้วแหละว่าทำไมบางคนเช่าไปแล้วถึงไม่ถูกหวยทุกงวดเหมือนพี่เดย์เป็นเพราะว่าพี่เดย์แตกต่างกับทุกคนเพราะพี่เดย์เนี่ยแขวนคอทุกวัน
ครับ
นะคะแขวนคอทุกวันหลายคนเช่าบูชาไปพอไม่ถูกงวดหนึ่งมาก็โยนทิ้งไปเลย
<laughs> ครับผม ครับ
หรือแบบเอาไว้ที่หิ้งพระหรือคือไม่เคยมาติดตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะพี่เดย์ติดตัวตลอดเวลาไม่เคยเอาไว้ที่หิ้งพระอะไรเลยนะติดตัวตลอดจะถอดเฉพาะตอนอาบน้ำนะคะกันมันซีดกันมันลอกอะไรเท่านั้นเอง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่เคยเห็นวันไหนพี่เดย์ไม่ใส่เลยใส่ทุกวันนะคะนี่คือข้อแตกต่างกับคนที่เช่าบูชาไปนะฮะบางคนใส่บ้างไม่ใส่บ้างแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ถูกหวย
ใช่ ใช่ ครับ
นะบางคนใส่เฉพาะวันลุ้นหวยมันก็ไม่ได้อะไรคือต้องใส่ทุกวันเพื่อดึงดูดโชคลาภทางอื่นบางคนไม่ได้ถูกหวยแต่อาจจะค้าขายร่ำรวยทางอื่นก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอย่างพี่เดย์เนี่ยได้โชคลาภจากทางอื่นอีกหลายคนไม่รู้นะจากการค้าขายอย่างอื่นอีกใช่ไหมคะ
ครับ ค้าขายด้วยนะครับผมและทุกครั้งที่ผมไปซื้อลอตเตอรี่ผม่ก็จะห้อยสิ่งนี้ไปแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่แบบนี้นะครับผมเอาละ
ใช ใช่แล้ว ถ้าเกิด
มาทีนี้
เลขอะไรนะที่น้องเพชรกล้าให้
ถึงเวลาที่คนรอแล้ว
เพราะว่าเรา คลิปหมุนปิงปองไปแล้วลูกแรกนะคะพี่เด
อ่า
ย์ถูลูกสอง
ครับผม
ลูกแรกนะคะทอฝันนะคะให้น้องดนจิตดนใจนะคะหมุนได้ N40 แต่ตะแคงข้าง N มันก็เหมือนเลข2เนาะ
ครับ
อย่างนี้เหมือน2ยัง นะเหมือนยังคะเหมือนตัว Z เนาะยังไงเหมือน2อย่างนี้เนาะเหมือน24เลยพี่เด
ครับ
ทอฝันเห็นลูกเนี้ยทอฝันมีแค่2เลขคือ40กับ24 เฉพาะลูกแรกนะ
ครับ ครับ
อาจจะเป็น20หรือ40ก็ได้20ก็มาจาก n ข้างบนไง20 2ก็เป็น5ได้อีก
ครับ
นะ50 50 20นะ40แล้วก็
ครับ
24นะคะก็ลูกนี้ก็มีแค่นี้นะคะนะก็40อ่ะลูกที่2ค่ะอ่ะ
ครับลูกที่สองคือตัวนี้ครับผม
25 นะฮะ
I25 ครับผม
เรียงกันเลยอ่ะถือ2ลูกเลยค่ะอย่างนี้เนาะเห็นอันนี้ลูกแรกเนาะ40กับ25นะแคปเชื่อหน้าจอไว้นะคะแต่สำหรับใครที่วิเคราะห์เองเป็นก็หยุดคลิปไว้แค่นี้นะคะแต่ใครที่วิเคราะห์เองไม่เป็นนะคะอยากจะให้ทอฝันและพี่เดย์เนี่ยช่วยเขียนแนวทางให้หน่อยต้องบอกว่าเป็นเพียงแนวทางเพราะไม่มีใครรู้ว่าออกเลขอะไรถูกต้องไหมคะ
เห็นไหมครับ ครับ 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 ถูกต้องครับเป็นแนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่นะครับผมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ
อ่ะ ใช่แล้วโอเคนะ
ครับผม เอาละทีนี้มาดู
โอเค โอเค number one ค่ะ
โอเค number one นะครับ
นะพร้อมหรือยังคะเพชรกล้าเพชรกล้าเปิดเอาเลยให้ท่าน
พร้อมหรือยังครับให้ พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์กันนะว่านอกจาก40กับ25เนี่ยทอฝันวิเคราะห์อะไรได้อีกนะขอเปิดแล้วนะคะอันนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
<laughs> ครับ
ที่เป็นเรื่องของผิดกฎหมายทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็นการพนันออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
นะคะสนับสนุนให้ไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างนี้เท่านั้น
ใช่ครับอย่างนี้นะครับ ใช่ซื้อมาแล้ว
นะน่ะพี่เดย์บ้าซื้อมากอาจจะถูกรางวัลที่1ในนี้แน่นอนนะฮะ
ซื้อมาแล้ว <laughs> ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าซื้ออะไรบ้างครับ
ใช่ มันใช่อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราเป็นแนวทางนะคะอาจจะ ถูกหรือไม่ถูกไม่มีใครรู้น้องอาจจะให้หรือไม่ให้ไม่มีใครรู้เพราะว่าหลังๆน้องเริ่มเหมือนจะให้ยากต้องวิเคราะห์ยากมาแล้วในหลายๆงวดเพราะน้องให้ทอฝันกับพี่เดย์เยอะมากแล้ว
ครับ ครับ
วิญญาณก็อาจจะพักบ้างอะไรบ้างนะฮะกลัวคนโลภแต่คราวนี้เราก็ต้องหวังว่าน้องยังให้เสมอน้องยังให้เสมอนะเป็นกำลังใจให้ทอฝันเป็นกำลังใจให้น้องเพชรก้าและพี่เดย์ด้วยนะคะอ่ะ
หวังว่าน้อง หวังว่าน้องเมตตาเราในงวดนี้ครับผม
นับถอยหลังนะคะอ่ะพี่เดย์นับ5
5 4 3 2 1ชมกันครับ
ตึ้งนี่ค่ะบางคนบอกโอ้จะอ้วกแตกละลานตา ละลานตามากนะคะปิงปองได้
<laughs>
N40 กับ I25 ทอฝันก็เขียนเป็นตารางจับคู่ซูมเข้ามาที่ตารางจับคู่กันค่ะ มี40กับ25คุณไปจับคู่กันเองได้ถ้าไม่อยากจะดูไอที่ทอฝันเขียนไว้คุณก็จับคู่เอานะบนล่าง40
ครับ
05 25 24 42อันนี้ก็ได้นะฮะหรือ4554ก็ได้นะฮะแต่4554ก็เป็นเลขที่ออกยากเหมือนกัน4224ยังจะออกง่ายกว่านะคะแล้วแต่50 02ก็ได้นะคะมาดูตรงนี้นะคะถ้าไม่ได้จับคู่เองก็ให้ทอฝัน เขียนวิเคราะห์ให้มีอะไรบ้างดูเองนะคะไม่พูดนะพอพูดไปคลิปมันจะยาวเนาะ
ครับผม
แคปไปเลยค่ะข้างบนเป็นเลขสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเลข2ตัวนะคะข้างล่างสีดำเป็นเลข3ตัว อ่ะแคปเลยค่ะอ่ะตรงไหนดี
แคปเลยครับแคปเลย
อ่ะหน้าน้องเพชรก้าก็ได้อ่ะวางตรงนี้อ่ะซูมเข้ามาค่ะ
แคปตรงหน้าน้องเลย
ซูมเข้ามาค่ะซูมยัง ให้แคปถนัดนะงวดที่39วันที่16กุมภาพันธ์ 2564เลขที่ชอบอาจารย์ทอฝันเนี่ยหรืออาจารย์แบงค์คนเดิมนะคะจะวงกลมไว้ให้
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าเลขในวงกลมจะเป็นเลขที่ออกนะคะบางทีเลขที่ชอบอาจจะไม่ออกอาจจะไปออกเลขนอกวงกลม นะฮะเลข3ตัวมีเยอะจริงแต่ทอฝันชอบแค่425เพราะว่าจากการเอา2ลูกมารวมกันคือ40กับ25ก็เลยชอบ425 ไปกลับเอา3หาง6หางไปกลับเอาได้นะคะไปกลับกันเอาเองนะภาษาหวยใต้ดินเขาเรียกว่าโต๊ะเต็งนะแต่ว่าถ้าเป็นลอตเตอรี่ก็คือตามซื้อให้ทุกตัว
อืม อืม ครับ ครับ
นะตามซื้อหลายๆใบกลับไปกลับมาแล้วแต่นะคะเราโต๊ะเต็งกับลอตเตอรี่ได้นะคะ
ครับ ครับก็คือไปซื้อลอตเตอรี่กลับไปกลับมา
ไป ซื้อลอตเตอรี่กลับไปกลับมาใช่นะอาจจะโดนรางวัลที่1 หรือรางวัล3ตัวท้ายอย่างนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครชอบเล่น2ตัวนะก็ซื้อลอตเตอรี่มีกันด้วยนะคะเลขกัน20กับ50ทอฝันชอบทั้ง2ตัวเลยทั้ง20ทั้ง50เลยนะเลขกันชอบทั้ง2ตัวเลยนะคะเพราะเป็นเลขที่เราเคยเห็นว่ามันออก
425 524 542 สามตัวท้ายนะครับผม ครับ ครับ
ทั้ง20ทั้ง2ทั้ง
ครับ
50นะมันไม่ใช่ไม่เคยออกนะคะเป็นเลขที่ออกง่ายเหมือนกัน
ครับ
ถ้า0มาก็มา20กับ50นั่นแหละ
ครับผม
ที่เหลือก็ดูเอาเองนะคะว่าทอฝันเลขอะไร เลข6กับเลข9นี่ทอฝันเขียนเป็นเลขเดียวกันเลยนะ5659นะคะ6494นะคะ6797แต่คราวนี้97เพิ่งออกไปแบบพี่เดย์บางทีอาจจะกระดกหัวเป็น67ก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
ลองดูนะคะลองดูนะมี2629ด้วยแต่ทอฝันเฉยๆก็เลยไม่ได้วงไว้21เนี่ยออกยากมากก็เลยไม่ได้วงไว้นะคะแต่ว่าตัวที่จะไม่วงไม่ได้เลยคือ40 บางทีน้องอาจจะบอกว่าโอ้พี่แบงค์พี่ทอฝันพี่เดย์คิดมากเกินไป
ครับ เออ
หนูให้40ตรงๆไปวิเคราะห์เป็นตัวอื่นทำไมก็เลยวง40เพราะ40ไปปีที่แล้วอะออกทั้งบนทั้งล่างเลยทั้ง40กับ04 บนทั้งล่างเลยก็เป็นไม่ได้ว่ามันจะกลับมาออกอีก
ครับ ครับ ครับ
นะคะอ่ะแคปไปให้เวลาแคปอีก10วิค่ะ
ครับแคปเลยครับผม
เราไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายแล้วออกก็ออกไม่ออกก็ตามต่องวดที่40 เนาะ
ใช่ครับ
แล้วแต่นะคะถ้าอยากให้เงินบุญถึงน้องทุกบาททุกสตางค์เพื่อมาร่วมสร้างเทวาลัยกับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคที่รังสิตคลอง3นะคะให้บุญนี้ถึงเทพและถึงน้องจริงๆให้ร่วมบุญตามกำลังทรัพย์นะคะไม่เคยเรี่ยไรหรือต้องกำหนดขั้นต่ำว่าห้ามต่ำกว่า100ห้ามต่ำกว่าเท่านู้นเท่านี้คือแล้วแต่จะทำบุญเลยถูกมากทำมากถูกน้อยทำน้อยหรือแล้ว